พี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้วันที่สามเดือน
กรกฎาคม
กรกฎาคม
กรกฎาคม วันนี้เราได้เดินทางมาอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ที่หอประชุม เราก็ได้มาพบท่านนายกแป๊บซี่นายกเทศบาลกังแอน วันนี้ท่านมาทำกิจกรรมดีๆ ที่ท่านได้เชิญชวนพี่น้องร่วมบวชโดยมี ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านทักษิณชินวัตรท่านจะมาเป็นประธานให้ครับท่าน
ครับมาเป็นประธานวันที่สิบสี่ครับ
สี่
คือการบวชเนี่ยของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยบวชจังหวัดละเจ็ดสิบสองคนเจ็ดสิบสามคนเนี่ย มันคือชาวบ้านรากหญ้าหรือว่า ระดับกลางเนี่ย เขาไม่ได้บวชเลยมันน้อยไปผมก็บริษัทกับพรรคพวกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ท่านด้วย
ครับครับ ครับผม
ประชาชนทุกคนของประเทศไทยเนี่ยร่วมเป็นเจ้าภาพได้กับผมเราเลยจัดบวชขึ้นไม่จำกัดจำนวนให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับที่เฉลิมฉลองมหามงคลครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะฮะในงานนี้ท่านดรทักษิณชินวัตรจะมาถึงที่
ครับผม
บวชวันที่สิบสี่เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ครับนะครับท่านจะ take off จากกรุงเทพ เจ็ดนาฬิกาแปดถึงสตึก เดินทางด้วยรถยนต์หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงวัดปราสาทนะครับของเราแล้วก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพด้วยกันครับบวชให้พระเจ้าอยู่หัวเรานะฮะเพราะว่าเจ็ดสิบสองพรรษามีแค่รอบเดียวนะฮะสำหรับ คนเรานะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับเราจะไม่คุยเรื่องการเมืองกันนะฮะเราจะคุยกันเรื่องพระเจ้าอยู่หัวของเราบวชให้พระเจ้าอยู่หัวทำบุญร่วมกันนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม ครับผมครับผม ครับครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้เราก็ได้ขอบคุณท่านนายกเทศบาลนายกเป๊ปซี่เป็นผู้มีแต่ให้ครับถ้าพี่น้องมาในจังหวัดสุรินทร์ทุกอำเภอจะต้องรู้จักเฮียเป๊ปซี่นายกเทศบาลตำบลกังแอนของเราท่านเป็นผู้มีแต่ให้จริงๆเดี๋ยววันที่สิบสี่พบกันที่วัดปราสาท
ครับวัดสุวรรณวิจิตรครับปราสาท
ครับผม วัดสุวรรณวิจิตรด้วยกัน
ข้างอำเภอปราสาทครับผม
ข้างอำเภอปราสาทครับเดี๋ยวเราค่อยพบกันที่อาวัด
สุวรรณวิจิตร
สุวรรณวิจิตรครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับเราจะจัดบวชให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยไม่จำกัดจำนวนที่วัดสุวรรณวิจิตรนะครับ หมายหมายกำหนดการคร่าวๆวันที่สิบสาม ปลงผมตั้งแต่ สิบห้านาฬิกา หลังจากนั้นทำขวัญนาคนะครับตามพิธีโบราณรุ่งเช้า เจ็ดนาฬิกานาคพร้อมที่วัดรับพระไตร บวชสามเณรวันที่สิบสี่นะครับ เก้าโมงครึ่งประธานในพิธีมาถึงผมได้เรียนเชิญดรทักษิณชินวัตรนะครับมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสแล้วก็ไปเชิญท่านเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์นะครับพอดีท่านติดภารกิจหลวงพ่อเยือนท่านต้องไปกิจนิมนต์อินโดนีเซียท่านก็เลยมอบหมายให้ รองเจ้าคณะจังหวัด พระอาจารย์วัดถลันเรานะครับรองเจ้าคณะจังหวัดวัดถลันนะครับพระเพ็งไกร มาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ส่วนผมมาเชิญท่านวันนี้ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านครับ ท่านสารวัตรกำนันขอให้ท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วมกับผมด้วยเราจัดโดยใช้ชื่อนายโรจนินบริษัทสอชัยเจริญและคณะ นะครับผู้ที่จะบวชนะครับช่วยส่งใบสมัครให้ผมก่อนวันที่ห้าหรือหกนะฮะผมจะได้เช็คประวัติ ในงานนี้ เบิกจ่ายอะไรไม่ได้นะครับเพราะบวชโดยเอกชนแต่ในเวลาเดียวกัน เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้ไป คุยกับท่านด็อกเตอร์ท่านด็อกเตอร์ท่านมีเจตนารมณ์ จะถวายพระที่บวชเสร็จออกจากนาคออกจากโบสถ์มานะครับ นิดหนึ่งก่อนบวชใช้เวลาบวชเก้าวันนะครับ อย่างน้อย พอวันที่สิบใครไม่ดูฤกษ์ดูยามก็สึกเลยใครอยากจะดูฤกษ์ดูยามหลังจากวันที่สิบไปเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหรือจะสิบห้าตามเรื่องของท่านตามสบายครับ ท่านดรทักษิณชินวัตรได้ปรารภนะครับอยากจะถวายให้พระ หลังจากบวชให้พระเจ้าอยู่หัวเดินออกมาจากโบสถ์แล้วมานั่งฉันเพลแล้วหรือว่าบวชเสร็จแล้วบรรพชาเสร็จแล้ว องค์ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์เดี๋ยวเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันส่วนพวกท่านนะครับผมมา ประชาสัมพันธ์ นะฮะช่วยกันหาคนในหมู่บ้านท่านหมู่ละสักหนึ่งคนสองคนก็ได้เพื่อพระเจ้าอยู่หัวเรานะครับประเทศต้องมีพระเจ้าอยู่หัว ท่านสังเกตกัมพูชาลาวพม่าไม่มีพระเจ้าอยู่หัวสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่แข็งแรง การปกครองเขาแย่กว่าเรามากเราอยู่สบายมากเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นวาระครบหกรอบนะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรามาช่วยกันครับมาช่วยกันสร้างบุญนะฮะ อย่างน้อยๆถ้าได้ หมู่บ้านละองค์นี้โอ้โหเป็นที่ประจักษ์เลยในประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัด ไม่ทราบว่ากี่อำเภอ แต่อำเภอปราสาทนี่พระบวชมากที่สุดนะครับ ท่านท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันครับท่านเอากับผมด้วยไหมครับ ขอเสียงหน่อยเอาไหมครับ เอานะครับช่วยช่วยประชาสัมพันธ์ให้ลูกหลานเรามาบวชกันหน่อยนะครับบวชให้พระเจ้าอยู่หัวเราแล้วก็ เชิญด้วยความเคารพนะครับท่านนายอำเภอท่านกิ่งกาชาดนะครับแล้วก็ทุกท่านมาเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ ท่านดรทักษิณมาแน่ฮะเพราะว่าท่านอยากทำบุญท่านปรารภกับผมท่านอยากทำบุญมากเลยนะฮะให้พระเจ้าอยู่หัวเราแล้วก็จะได้พบปะกันเล็กๆน้อยๆแต่ครับวันนั้นไม่พูดเรื่องการเมืองนะครับท่านสั่งมาว่าไม่พูดเรื่องการเมืองเราจะไม่คุยเรื่องการเมืองเราจะคุยเรื่องทำบุญให้พระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พวกเราตั้งใจทำบุญกันนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์หาใบสมัคร ใบสมัครรับได้ที่เทศบาลตำบลกังแอนหรือติดต่อเลขาผมเลขา ที่ที่หน้าห้องผมได้เลยนะครับใบสมัครนะครับ ท่านนายกทักษิณปรารภมาว่าจะถวายให้ปัจจัยหลังจากบวชเสร็จออกจากโบสถ์องค์ละหนึ่งหมื่นบาทแต่ผมการันตีด้วยฐานะนายกเทศมนตรีนายโรจนินที่ทุกคนรู้จักบริษัทสอใจเจริญก็จะถวายอย่างต่ำๆเนี่ยองค์ละ ห้าพัน บาทอยู่แล้วนะฮะหมายนี้ท่านเราไม่อยากจะพูดอย่างนี้เป็นการเหมือนจ้างบวชเราไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะแต่พูดให้ฟังพูดให้ฟังนะครับพูดให้ฟังก็ผมขอบคุณครับผมใช้เวลาเท่านี้นะครับท่านผู้ใหญ่บ้านท่านสารวัตรกำนันท่านกำนันครับขอหมู่ละองค์นะฮะขอหมู่ละองค์อย่างน้อยหมู่หนึ่งสิบองค์ก็ได้ไม่จำกัด หมู่หนึ่งห้าองค์สิบองค์ไม่จำกัดนะครับเขายาวเขายาว เขายาวอยากจะสร้างบุญด้วยกันนะครับนะฮะโอเคครับขอบพระคุณครับขอบคุณท่านนายอำเภอครับ ขอบพระคุณนะครับ บ้านละห้าคนก็รับนะครับสิบหกก็รับไม่จำ
ตินันสายไทย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองหมู่ที่แปดตำบลเชื้อเพลิงนางสุนีพานิชรำผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลทุ่งยาวบ้านสังพันธ์หมู่ที่เจ็ดตำบลกังแอน บ้านสีโพหมู่ที่เก้าตำบลกังแอนบ้านตาสอบหมู่ที่สิบตำบลกังแอนบ้านตาลวกหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลกังแอนบ้านอัดแดงหมู่ที่สิบสี่ตำบลกังแอนนะคะแล้วก็ ระดับคุณธรรมอำเภอปราสาทนะคะนางพินงสุวาสนะ นางเบญจรัตน์บุญมา นายสิทธิ์อเนกศรีนายสมศักดิ์ดวงดาศรีนางจันเพ็ญโกเก่งนายวิรยุทธ์เฉลียวไวย นายปิยวงศ์ยอดเยี่ยมนายพิชัยพงษ์โภควัฒน์ จิระสารีพงศ์นายวันลบสนทิวานายสมโภชเชื้อสายดวงนางอรุณรุ่งพระเนตรดำนายไพบูลย์ราศีทองและนางพันอินทาชาติ
ท่านยืน
นะคะขอเรียนเชิญที่ด้าน
ยืนข้าง
ทิศเหนือนะคะด้านข้างหอประชุมนะคะ
ฝั่งนี้ด้วยครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวว่าไม่ไม่ได้ถ่ายด้วยกันหมดอีก
กราบนมัสการพระครูปริยัติปัญญาโสภณผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจ้าคณะตำบลบ้านพรุเจ้าอาวาสวัดสุวรรณวิจิตร และเรียนนายอำเภอปราสาท หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้นะคะก็ได้เวลาแล้วนะคะขอ กราบนมัสการ พระครูปริยัติปัญญาโสภณผู้ช่วยศาสตราจารย์เจ้าคณะตำบลบ้านพรุเจ้าอาวาสวัดสุวรรณวิจิตรได้เวที และขอเรียนเชิญนายอำเภอปราสาทพันจ่าตรีสุวัฒน์พันวิชิตจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และขอเรียนเชิญตัวแทนตำบลบ้านพรุนะคะกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยตรงบริเวณด้านหน้านะคะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก